ตรวจสอบสิทธิ์ผ่าน www เยียวยาเกษตรกร .com กลุ่มตกหล่น ฝุ่นตลบ ทำไงดีกับกลุ่มเกษตรกร กลุ่มตกหล่นกว่า 100,000 คน สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกับช่อง YouTube HR Channel กันอีกครั้งนะครับสำหรับนี้นะครับทางช่อง HR Channel YouTube หาข่าวติดตามข่าวสำหรับข่าวเงินเยียวยาเกษตรกร 15,000 บาทสำหรับเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับเงิน กลุ่มตกหล่นตรวจสอบสิทธิ์ผ่าน www เยียวยาเกษตรกร .com คาใจ โชว์สถานะข้อมูลหลังตรวจสอบสิทธิ์ครบกำหนดวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมาแต่สถานะกลับขึ้นทะเบียนอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์วอนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และธนาคารธกส.พิจารณาเร่งด่วนสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นอย่างไรมารับชมภายในคลิปได้เลยนะครับก่อนที่ท่านจะเข้ารับชมรับฟังคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับมารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมในคลิปกันเลยครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมความคืบหน้าเงินเยียวยาเกษตรกร 15,000 บาทภายหลังสำนักงานเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.มีกำหนดการขยายระยะเวลาถึง 15 สิงหาคมที่ผ่านมานี้ตามข่าวที่หลายๆสื่อได้เคยนำเสนอไปแล้วนั้นรวมถึงทางช่อง YouTube HR Channel อีกช่องทางหนึ่งที่เคยนำเสนอปรากฏว่ามีเกษตรกรหลายๆคนได้โพสต์ข้อความว่าณปัจจุบันก็เป็นเช่นนี้สรุปจะได้เงิน 15,000 บาทหรือไม่ซึ่งได้เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์หรือตรวจสอบสถานะณวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมาก็ยังอยู่ระหว่างการรอผลการตรวจสอบสิทธิ์จากหน่วยงานรับขึ้นทะเบียนขณะที่แหล่งข่าวคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ให้สัมภาษณ์กับฐานเศรษฐกิจว่าที่ประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ได้ประชุมไปเมื่อวันที่ 13 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรสสก.กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ส่งรายชื่อที่จะให้ทางธนาคารธกส.โอนเงินผ่านบัญชีขยายระยะเวลาออกไปถึงสิ้นเดือนสิงหานั้นมีมติเห็นชอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วคาดว่าจะส่งเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.ในวันที่ 18 สิงหาคม 2563 ที่จะถึงนี้เกษตรกรรายใดที่ได้รับสิทธิ์เยียวยาเกษตรกรตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ .th หรือตรวจสอบการโอนเงินเยียวยาเกษตรกร ผ่านเว็บไซต์ www เยียวยาเกษตรกร .com อย่างไรนะครับ ช่วงนี้ขอให้เกษตรกรทุกๆท่าน เข้าไปตรวจสอบ ตรวจเช็ค การโอนเงินบ่อยๆ กันนะครับ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีกันทุกๆ คนเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่ติดตามผ่านทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิป ข่าวสารสาระ น่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พบกับข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel กันอีกรอบอีกครั้งกันนะครับ